หาดใหญ่ดินแดนแห่งไก่ทอด แล้วทำไมไก่ทอดต้องมาจากหาดใหญ่ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยลิ้มลองเจ้าไก่ทอดที่ขึ้นป้ายว่าหาดใหญ่ แล้วทำไมไก่ทอดต้องหาดใหญ่ล่ะ ไก่ทอดสุพรรณไม่ได้เหรอ ไปลองฟังกัน ไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยมีทีเด็ดและความแตกต่างตรงที่จะมีหอมเจียวกรอบๆหอมๆกินกับไก่ทอดเนื้อนุ่มพร้อมข้าวสวยร้อนๆที่มาของตำนานเล่าขานต้องย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ป้าวันกับลุงทองคำมีอาชีพขายไก่สดอยู่ในตลาด เจอพิษเศรษฐกิจทำให้แกขายไก่เหลือทุกวัน แกจึงออกไอเดียว่างั้นก็เอาไก่มาทอดขายสิ แต่ก็นะในเมื่อคนไม่มีเงินไม่ว่าจะทอดหรือจะสดก็ขายไม่ได้อยู่ดี และไฮไลท์สำคัญก็มาถึงเมื่อลุงจอมชายผู้ขายผักสดก็ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจเหมือนกัน แกก็ขายเหลือ แกก็เดินแจกทั่วตลาดเลย เหลือที่ไรแจกทุกที สุดท้ายแจกหอมแดงให้กับสองผัวเมียที่ขายไก่ทอด แต่แหมแจกทั้งทีเนี่ยก็เกือบเน่าแล้วป้าวันกับลุงทองคำก็เลยจัดการซอยหอมแดง แล้วก็โยนลงไปในหม้อทอดพร้อมไก่ซะเลย และเมื่อไก่กับหอมแดงรวมกันบังเกิดเป็นความหอมระดับตำบล เมื่อคนเดินผ่านไปผ่านมากลิ่นหอมก็ฟาดจมูกเขาอย่างจังทำให้ต้องหันกลับมาซื้อวันรุ่งขึ้น ชีวิตดำเนินไปปกติ เมื่อมีลูกค้าเดินกลับมาถามว่าอ้าววันนี้ป้ากับลุงอ่ะไม่ขายไก่ทอดที่มีหอมเจียวเหรอ ลุงไม่รอช้า วิ่งไปซื้อหอมเอามาซอย โยนลงไปในหม้อทอดพร้อมไก่ กลับมาหอมอีกครั้งและขายหมดอย่างรวดเร็วในวันนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้น มีคนมาต่อแถวรอซื้อไก่ทอด ยาวอย่างกระแจกฟรี ขายดีอย่างกระเททิ้ง และตอกย้ำความโด่งดังด้วยการลงข่าวหนังสือพิมพ์และช่องทีวีต่างๆ บัดนั้นเป็นต้นมาไก่ทอดหาดใหญ่ก็เปรียบเสมือนโอท็อปของคนหาดใหญ่ไปในตัว ใครเคยลองยอมรับมาซะดีๆว่าแต่แถวนั้นมีไก่ทอดหาดใหญ่หรือยัง เพราะทุกอย่างมีเรื่องราวยังทันถ้าคิดจะติดตาม